สวัสดีแฟนคลับวอลเลย์บอลไทยทุกคนนะครับวันนี้แอดมินแฟนโซนคอมเมนต์ไปเก็บตกคอมเมนต์หลังเกมของชาวตุรกีที่ซาริเยเอาชนะอิลแบงค์3-1 เซตนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าทีมซาริเยเนี่ยในเซตแรกก็ส่งสำรองลงนะครับแล้วก็แพ้ไป 23-25 นะครับแล้วก็เซตที่ 2 3 4เนี่ยก็จัดตัวจริงทำให้ชนะขาดลอยไปเลยครับผมซึ่งคะแนนในเกมนี้เนี่ยคิมเบอรี่นะครับทำไปได้สูงสุด 21 คะแนนชัชชุอรโมกศรี 20 คะแนนส่วนเพียวอัจฉราพรเนี่ยทำไปได้ 2 คะแนนนะครับก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแฟนโซนคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีกันเลยครับผมโดยมุมมองท่านแรกของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีเนี่ยเขาบอกว่าผลงานดีขึ้นเรื่อยๆขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันรวมถึงผู้เล่นสำรองด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นวันหยุดที่มีความสุขของฉันอีก1สัปดาห์มุมมองต่อมานะครับ ชัชชุอรเธอครบเครื่องจริงๆเห็นได้ชัดในแมตช์นี้ มุมมองต่อมานะครับฉันชอบการตบของชัชชุอรเธอฉลาดมากๆในการตบในแต่ละแต้ม คอมเมนต์ต่อมานะครับคิมเบอรี่กับชัชชุอรพวกเธอทั้งสองสุดยอดมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับให้กำลังใจอัจฉราพรแม้ว่าเธอจะทำแต้มได้น้อยแต่ก็มีส่วนสำคัญในทีมของเราเสมอ มุมมองต่อมานะครับ ฉันยังคงดีใจที่มีแฟนคลับจากประเทศไทยคอยสนับสนุนทีมของเรา และนักกีฬาทั้งสองจากคนไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชัชชุอรไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเธอเก่งมาก มุมมองต่อมานะครับผมลูกเก่ง3เมตรของชัชชุอรยังเป็นที่เด็ดเสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันเป็นคนตุรกีที่ชอบสาวไทยทั้งสองขอบคุณกองเชียร์ไทยด้วยที่ร่วมกันเชียร์ซาดิเย มุมมองต่อมานะครับวันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคนไทยถึงรักชัชชุอรและอัจฉราพรพวกเธอน่ารักและเก่งมากๆคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ชัชชุอรเธอกำลังมั่นใจที่ดีมากๆในช่วงนี้ขอให้เธอไม่บาดเจ็บนะ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับผมขอบคุณกองเชียร์ไทยพวกเรารู้จักกันมากขึ้นคนตุรกีก็รักคนไทย และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยนะต่อไปโปรแกรม การแข่งขันของซาริเยเนี่ยจะเอาโปรแกรมนัด 17 มาแข่งก่อนนัด 16 นะครับซึ่งจะเจอกับไดนาวิททีมบอสวันที่ 25 เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับติดตามเชียร์กันต่อไปนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ